สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะฮะ กับช่อง Super B TV นะฮะ กับเกม Devil May Cry ภาคที่ 5 นะครับ กับ mission 12 ไปเริ่มกันเลยครับ เปิดมาเจอยมทูตโอ้ไอ้นี่นะงั้นไม่ขึ้นว่ะตอนมันพุ่งมา เอาไง จบไหม จบไหม ผมไม่จบอ่ะ สับรัวสับรัว เรียบร้อยฮะ แบบนี้ โอ้ย โดน โอ้ไอ้นี่มองไม่เห็นมันมืด มันมืดจอฮะ ขึ้นไป ม้วน โอ้ย ไม่ม้วน Judgment Cut จบ ทีบ เอายังไงเนี่ย มุมกล้องนี่ก็ได้ เอาจบยัง เอาจบแล้ว <laughs> จบแล้วอ่ะ โอ้ ไปเลยฮะ จบแล้วก็ไปเลย ไม่เสียเวลา โอ้ตัวแดง ตรงนี้เราวิ่งผ่านได้ฮะ <laughs> ซึ่งผมจะไม่สู้ฮะ เสียเวลา นู่น ถ้าเราผ่านมามันก็จะตายฮะ ตรงนั้น เห็นไหม ขาดใจตายละ ไอตัวนี้ ไอตัวนี้ ไอตัวนี้รุนแรงเหมือนกันฮะ มันปล่อยระเบิดใส่เราได้ฮะ จัดการก่อนครับ จัดการก่อน อะไร อะไร โอ้โห แหกกง
Go to hell. It's over.
ไหน นี่ โอ้ย อ๋อ ผมบล็อกได้ว่ะ เมื่อกี้ ขึ้นมานี่มา โอ้ย ทำไมไม่ปั่นวะ
Go to hell. It's over.
จบไหม จบครับ โอ้ย มุมกล้อง จบไหมเนี่ย จบ S 2ตัวฮะ ได้เคนออฟคืนมาด้วย ดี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  ไป ทางนี้ อ้าว ทางนี้ดิ เลดออฟเกลื่อนเลย เกะกะ ไป เราต้องไปหาเจ้าตัวนี้ทอกมาใส่นะฮะ ไอ้รูตรงนั้น มันจะมีอีกอันหนึ่งอยู่ข้างไหนนู่นข้างบน เราจะเข้าทางไหนก็ได้ครับ ซึ่งผมจะเข้าข้างล่าง เพราะว่ามันจะไปเป็นทางยาวๆเลย จะไม่เสียเวลา เฮ้ย เร็วๆดิ <laughs> A ดิ กด A นี่ท็อกนี่ไง แล้วก็ใส่ในกระเป๋าเสื้อ ไม่แหยะแหยงบ้างหรอฮะโคจิว ถ้าเป็นคนจริงๆนี่เอ้ยไม่เอานะเนี่ย <laughs> ผมจะไปข้างล่างนะ นี่ไอ้รูนี้ ใส่เข้าไป ดูดิ นั่นคือขาเหรอ เวอร์จิบอกว่าในที่สุดนะ finally เน่าฮะ เน่า เละดิ ช้า อย่าช้า เกตโอเค เต็ม มีเรื่องฮะ ตรงนี้ ยังไง สับมัน เละๆเลย ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่คือไม่ขาดครึ่งก็ งัด โอ้โห โอ้ยตัวนั้น โอ้ เราเปลี่ยนเป้าได้นะฮะ มุมกล้อง มุมกล้อง มุมกล้องอย่าเที่ยดิ มุมกล้องแย่มากอะ ดูดิ โอ้ย ไม่ไหวแล้วเว้ย มา ไม่ได้กิน ไม่ได้กิน ไป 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 เอาถีบส่งไหม
Go to hell. It's over.
ยามาโตะ โอ้ย โอ้ย หลบได้ฮะ ขึ้นมานี่ ฟัน สับ จัสมินคัทจบ โอเค แรง S นิ้วแข็งฮะ นิ้วแข็ง ยังไม่ถนัด แป๊บนะ นี่ ดัดนิ้วเลย ดัดนิ้วโชว์คุณผู้ชมฮะ <laughs> ยาวๆ ตรงนี้แค่เข้าไปเอาเลดเอานะฮะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้มันจะตันเรา แล้วก็จะมีปีศาจมาขวางเรา ซึ่งผมจะไม่เข้าฮะ เสียเวลา ตามนั้น เลยทาง นี่ไงก้อนเลือด เพื่อเติมเต็มเลือดข้างล่างนะฮะ เพราะว่า มันจะต้องใช้บ่อไปเติมนะฮะข้างล่าง เพื่อให้ประตูตรงกลางมันเปิด ผมลืมบอกครับเมื่อกี้ เดี๋ยวดูกันเลย นี่มันไหลมาทางนี้ แล้วก็รูปปั้นนี้ก็จะพ่นออกมา นี่ เติมไปช่องข้างล่างให้มันเต็ม มันจะได้มีน้ำหนัก กดลงไป นี่ ยังไงต่อ หนักดิ มันหนักมันก็ร่วงลงไป ก็กลายเป็นเปิดประตูตรงนี้ โอเค เราต้องไปหา3จุดนะฮะ ที่ต้องปลดล็อก นี่ตรงนี้มันจะมี purple orb หรือ blue orb นี่แหละผมจำไม่ได้ นี่มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้ ไอ้ red orb อันเดียวนี่แหละ แต่ผมเก็บไปแล้วมันก็เลยขึ้น red orb แล้วก็ประตูข้างหลังอ่ะ ถ้าเราเข้ามาที่เป็น ช่องที่จำได้ไหมที่ผมบอกว่ามันเป็นทางเข้าที่จะเข้าทางไหนก็ได้อ่ะ นั่นแหละครับ อันนี้ เดี๋ยวรถคันนี้ อ๋อ จำได้ละ ตรงนี้เจอศึกหนักครับ ชาร์จไปเลย แล้วก็เปลี่ยนอาวุธไปเลยฮะ ตรงนี้ศึกหนักจริง นี่ ไอตัวนี้ไง โอ้ยบ้าเลย มันไม่แปลงร่างให้ผมอะ เสียเกียรติหมดเลย โอ้ จบ โอ้ย ไม่น่าเลยผม เสียดายมาก ดูดิ มันเหลืออีกตัวหนึ่งอะ แต่เกียรติผม ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ไม่เต็มครับ อีกที อีกทีดิ เห็นไหม ยังไง ไปนอนซะ แล้วเกตก็ไม่ได้ นั่นมันก็จะวาร์ปไปละ จะเคาน์เตอร์มันได้ไหม โอ้ยไม่ทัน โอ้ยไม่ทัน โอ้ยไม่ทันฮะ ได้ไงเคาน์เตอร์มันได้ละแทง จบไหม ไม่ได้ว่ะ โอ้ยเสียเวลากับไอ้นี่ มานี่ เกตโอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เกตไม่ถึง เกตไม่ถึงครับเกตไม่ถึง มางั้นก็ตัวต่อตัวเลยไหม โอ้ย โอ้ย โอ้ยเกี่ยวยาวอ่ะ ไอ้นี่นี่ ทะลึ่งทะลึ่ง เสียโอกาสนะเมื่อกี้ไม่น่าพลาดเลยอะ แล้วก็โดนยากด้วยนะไอเนี้ย ไม่ไหวละไม่ไหวละไม่ไหวละ โอ้ยมันเสยผมได้ว่ะโอ้โห เอาไงเนี่ยฮะ เอาไง <laughs> สติงเกอร์จบเลย ผมพลาดครับผมพลาด ไม่น่าเลย โอ้ย ไอตัวแดงเนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วมันอันตราย <laughs> ในเกมเนี้ย เต็มไหมล่ะ
Kneel before
เอา
Go to hell.
ไอ้ข้างข้าว
It's over.
ยามาโตะซ้ำดิ ขึ้นมา ฟัน สับจบ งานข้างในศึกหนักครับศึกหนัก ดูเด็ก มีหลายอย่างฮะผสม มุมกล้องมองไม่เห็น นี่เละไหม เละไหม ไอ้ต้นกำเนิดเสร็จหรือยังอะแตกหรือยังโอเคจบหมดฮะ แรง S 3ตัว Smoking Sexy Style เปิดทางฮะ ไปต่อเลย ปิดเปลือง Green Off เจอก้อนเลือดพอดี จบ แล้วก็ตัวเปื้อนไปเลย <laughs> เลือดก้อนที่2ฮะ มี white orb ตรงนี้ โอเค กับ red orb โอเคฮะ มันก็จะมาเปิดเลือดตรงนี้ ซึ่งผมก็จะขอกด skip เลยนะฮะ เพื่อความรวดเร็วไป จบ เกรดเต็ม ไม่เต็มฮะ ไปเอา green orb ก่อน green ที่ไหนเราไว้ ไม่โดนอีก เอ้า ฟันเอาก็ได้ปะ แล้วก็เติมเกรดซะ ไหนเอ้ยทางไหนเนี่ย ขึ้นไปนี่ แล้วอันนี้ล่ะ อ๋อ ต้น red orb โอเค มาเอากันเองฮะ ตรงนี้ชาร์จเลย ตรงนี้แน่นอนฮะ นอนให้สบายเถอะ ตูมเรียบร้อย ไอ nobody ฮะ ไอ nobody ฮะ เอา ไออ๋อตัวน้ำแข็ง จบเถอะจบเถอะกี่ตัวเนี่ย กี่ตัวกี่ตัวมี2ตัวครับ อ้าว ยังไม่อีก ยังไม่ตายอีกเอส2ตัว <laughs> โอเคฮะนึกว่าตายแล้วไงเมื่อกี้ ยังไม่ตายว่ะ โอ้ ปิด โอ้ไม่ต้องปิดมันหมดเองเลย จบ โอเคตัวเปื้อนเลย skip ครับโอเคนั่นไงไอ้ต้นนั้นอะ ที่จะเอาไปใส่อันนั้นอีกอันนึงแล้วก็ออกไปเลยครับไม่มีอะไรละ save automatic เลยอะ
Die.
นี่แล้วก็มาเข้าประตูตรงนี้ถ้าใส่เต็มแล้วมันจะเปิดนะตรงนี้ ไป เห็นไหมลายพวกนี้คือ Secret Mission ฮะต้องข้ามไปฝั่งนู้น หาที่ยืนฮะแล้วก็จะเข้าไปได้โอเค Secret Mission อะถ้าเข้าไปแล้วมันจะมีแสงฮะ ว่าเรายืนตรงไหนแล้วมันจะเข้าไปได้ เร็วๆ เร็วๆ ตรงนี้อ้าว save อีกแล้วเมื่อกี้ก็ save โอ้เกตไม่มีฮะแย่ละ ตรงนี้เจอยูริเซนตรงนี้เป็นบ้านเก่าของเวอร์จิลกับดันเต้นะครับเนี่ย ดูสิเมืองโอ้โห ต้นไคฟอสอยู่ไหนนี่อยู่นี่โคตรใหญ่เลยดูดิโคตรใหญ่เลยจนมองไปปลายฟ้ามันไม่เห็นอะ เอาเหอะไปไม่เสียเวลาฮะ ต่อกันเลย
Scum.
ไปเร็วๆฮะแล้วก็ warp มาเจอยูริเซน เนี่ย อ้อยโดนไม่โดนไม่โดนโอ้ยโอ้ยบ้าเอ้ยโดน เนี่ย ชาร์จเกตครับ ไม่มีเกต อะไร อะไร ไปเดะเอ้ยยังอุตส่าห์โดนอีกโอ้ยอันนี้นี่น่ารำคาญจริงเลย ผลึกมึงก็แตกสักทีสิ เกตไม่ถึงเกตไม่ถึงโอ้ยอันนี้นี่ ไม่ ยังอุตส่าห์โดนอีกนะไอ้นี่ โดนไหม อุ้ยโอ้ยเสียดายว่ะไม่ได้แปลงร่างอัดอันนี้เลยผมลืมดูเกตข้างบน อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ ไป โอ้ยโดนอีก ไอ้นี่น่ารำคาญ ดูเลือดจะหมดหลอดแล้วเนี่ย ไม่ได้กิน ไม่ได้กิน หลบได้ แปลงร่าง ไม่ได้กินครับ โอเคเรียบร้อย ฟันครับฟันทะลวง ต่อเลยแล้วก็อยู่นิ่งๆ จบไหมอันนี้อีกที อยู่นิ่งๆ จบไหม จบครับโอเค น่ารำคาญชิบหายเลยตัวเนี้ย ตรงนี้เราต้องชนะมันนะครับไม่ต้องตกใจ แรงไรแรงไรเอ้อีกแล้วไอ้บ้าเอ้ย <laughs> โอเคก็ขอตัด part แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผมเจอกัน part หน้า